เอาแล้วบัดนี้ เริ่มละ เริ่มจัดการแล้ว เฮาบ่มีชุด เฮาต้องหยับออกไกลกว่านี้เด้ เฮาต้องออกให้ห่าง ห่างจากจุดโฟกัสของมันที่มาหาเฮาได้เด้อ เพราะว่าให้น้องเขาไปเอา น้องเขากำลังเริ่มจัดการละ เพราะว่าเฮาสิขยายกล้อง หยับหนีไปก่อน เพราะว่าเฮาบ่มีหยังสิสู้กับมันละ บ่ได้ใส่ชุดนักบินคือน้องละ ถอย ถอย เราต้องถอย ถอยไกล เพราะว่าแม่มันหลาย อันนี้ฮังที่สองเด้อ ในรอบอาทิตย์เด้อ เบิ่งกล้องเจ้าของนะ โฟกัสบ่น่ะ ล่าป่าตองแล้วก็มาเอาต่ออีกอาทิตย์นี้ ว่าอยู่ เฮาเหยียบมาใส่นี่ เฮาบ่ได้มาเด้ เฮามาใส่อันเนี่ย หน่วงอยู่นี่ เฮาก็มา เฮาบ่ได้เข้ามาฮอดนี่ เดี๋ยวถอย ถอยให้เขาเอาก่อน เพราะว่ามันอยู่ในระยะที่เฮาบ่มีชุดป้องกันคือน้อง เฮาต้องถอยในระยะโฟกัสเบิ่งแม่มันสิออกมาแนวใด เฮาต้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวมันเห็นเสื้อแดงมันยากอีก ถอยก่อน เฮาต้องถอย ถอย ถอยให้ไกลที่สุด เดี๋ยวขยายเด้อ ขยายเต็มที่แล้ว เพราะว่ากล้องมันบ่มีไอโอ ไอโอ อยากสั่นเนี่ย เบิ่งโลดเต็มหัวเต็มหาง น้องเขาเริ่มปาดแล้วเด้อ มันจะไกลนะ มันบ่แจ้ง เพราะว่าเราต้องออกจากจุดโฟกัส เพราะว่าบ่มีชุดป้องกันเด้อ ถ้าผู้ใดพ้อบอกเด้อ ในสิงคโปร์ เดี๋ยวจัดให้ เอากลางเว็นเลย มันอยากอันนั้นนะ เดี๋ยวบินออกมาหาเฮาอีกเสย ทางนอกเสย เดี๋ยวเฮาสิหนีแล้วบัดนี้ เพราะว่าต่อมันแตกฮังแล้ว มันไกล ไกลจากที่เฮาถ่ายวิดีโอมันก็ไกลอยู่นี่ เอาแล้ว ลงทะเลเด้อ ลงไอ้ฝั่งน้ำเด้อ อย่าย่างออกมาฝั่งนี่เด้อ อ้อมไปพุ้นแล้วค่อยข้ามไอ้นั่นไป เดี๋ยวมันก็บ่ค่อยชัดเด้อ ค่อยไปเบิ่งกันตอนไอ้เอาฮังออกไปเด้อครับ ผู้ใดติดตามก็เบิ่งเอา รอดูตอนเอารังต่อหัวเสือออกจากพื้นที่ก่อน ตอนนี้มีแต่แม่มัน น้องเขาไปแล้ว เดี๋ยวรอดูตอนไอ้ไปอยู่แคมป์เฮาเด้อ ว่าไอ้บ่มีชุดป้องกันเข้าไปใกล้บ่ได้ เดี๋ยวรอดูตอนไอ้ออกไปอยู่แคมป์เฮา ไป ออกแล้ว ออกแล้ว กำลังกลับแล้ว ถ่ายลายตั้ง ลงได้ทุกวิดีโอช็อตแหละ บ่ไกลจากหม่องพักดอกนี่ พากันมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ ลาบปลาตองแล้ว แล้วบัดนี้ก้อยต่อบัดนี้ เดี๋ยวรอน้องเขา เดี๋ยวแกสิมาคนละทางดอก กับทางเฮาอยู่ เดี๋ยวสิได้กินก้อยต่อ เทิงลาบปลาตอง เทิงก้อยต่อละมื้อนี้ ยินบ่ ไอ้แม่มันกำลังเตรียมบึ้มๆ มาหาแนวคลุมหัวเด้อ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดหม่องแล้ว เดี๋ยวรอ รอ รอ เดี๋ยวเจอกันตอนไอ้ฮังมันมา
เหยียบขี้มาละ